ฉีกกฎปลดล็อกตำนานสองบ้านไม่ถูกกัน เปิดลิสต์สี่ละครไทยที่แม่สามีลูกสะใภ้รักกันปานจะกลืนกิน หนึ่ง ละครลับลวงใจ เริ่มต้นที่ละครลับลวงใจ ตัวละครหมอดีนั้นเป็นหมอด้านอายุรแพทย์ มีฐานะปานกลาง ด้วยความที่หมอดีนั้นเป็นคนเรียบร้อยจิตใจดี มีความอ่อนหวานอ่อนโยน ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนทุกคน และเป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่ที่พบเห็น รวมถึงแม่ของต่อ เพราะตั้งแต่เธอช่วยตอนเป็นลม และได้มาส่งที่บ้าน ความรักของต่อกับหมอดีเกิดขึ้น หลังจากที่คนรักของหมอดี ทิ้งเธอไปแต่งงานกับเพื่อนรักของเธอเอง โดยความรักของต่อและหมอดี ในด้านของครอบครัวทั้งสองฝ่าย ถือว่าราบรื่นมาก เพราะคุณแม่ปลื้มลูกสะใภ้ตั้งแต่แรกพบแล้ว แถมพยายามให้ไปเจอกันบ่อยๆกับลูกชายอีกต่างหาก สอง ละครขิงก็ราข่าก็แรง เรื่องราวของนิด นักข่าวสาวไฟแรงสุดแซ่บ แต่ด้วยความช่างคุยและอ่อนโยนของนิด ทำให้อาการของลุงทิพย์แม่ของปวี ผู้ชายที่เป็นคู่กัดของเธอดีขึ้นเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่าสามารถกลับไปอยู่บ้านได้ แต่ไม่นานผู้เป็นแม่ต้องการให้ลูกชายอย่างปวี แต่งงานกับนิด และเพราะเหตุการณ์บังคับจนต้องตอบตกลง ส่วนปวีต้องยอมเพราะความรักและเพื่อให้แม่มีความสุข และยอมกลับมาอยู่บ้าน เรียกว่าเป็นคู่ที่แต่งงานกันทั้งที่ไม่ได้รักกัน หนำซ้ำเป็นคู่กัดกันอีก แต่พอแต่งงานกันไป ก็มีซีนเถียงกันมีปากเสียงกันแบบฮาๆตลอด แต่ผู้เป็นแม่ย่านั้นเข้าข้างลูกสะใภ้ตลอดเช่นกัน เรียกว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย เพราะทั้งรักและเอ็นดูลูกสะใภ้คนนี้มาก สาม ละครเรื่องสะใภ้อิมพอร์ต ปกติเราจะเห็นละครที่แม่สามีไม่ถูกกับลูกสะใภ้ แต่ละครเรื่องสะใภ้อิมพอร์ตไม่ใช่อย่างเรื่องอื่นๆ เรื่องราวของดน เจ้าของฟาร์มรูปหล่อที่หัวใจขาดรัก กับลิซ่าคุณหนูไฮโซที่ชีวิตพลิกผัน บ้านไม่เหลือตังค์ จุดเริ่มต้นความรักคือ เข้าใจว่าตัวเองพลาดท่าให้กับดน กระทั่งลิซ่าได้ตามไปถึงที่ฟาร์ม และได้เจอกับออน แม่ของดน แต่แทนที่จะเป็นเหมือนละครเรื่องอื่นๆ ที่แม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ถูกกัน ตรงกันข้าม พอเจอแม่ของดน จำได้ว่าลิซ่าเคยช่วยเธอ จึงถูกชะตาและเจรจาว่าจะใช้หนี้ครอบครัวของลิซ่า แต่แลกกับการที่ลิซ่าต้องมาแต่งงานกับลูกชาย แถมยังหลอกลิซ่ากับลูกชายว่าเป็นมะเร็ง ทำให้ทั้งคู่ต้องยอมแต่งงานกัน เพื่อความสุขของออนเป็นครั้งสุดท้าย สี่ ละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างไม่เว้นวัน สำหรับละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี โดยผู้จัดแอนทองประสม ซึ่งออนแอร์ตอนแรกก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ จนแท็กของละครตอนแรก ติดเทรนด์มาแรงในทวิตเตอร์ เรื่องราวของเทียนและเมยกับการแอบรักและได้แต่งงานกับรุ่นพี่ที่ปลื้มตั้งแต่สมัยเรียน ความรักของพี่เทียนกับน้องเมย เป็นการจัดการของสจี แม่ของเทียนที่วางแผนให้ทั้งคู่แต่งงานกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง และใจลึกๆก็หวังให้ลูกชายครองรักกับผู้หญิงที่ตัวเองรักและเอ็นดู เพราะเอ็นดูมากจนต้องขอเมยจากเพื่อนสนิทมาเลี้ยง ซึ่งเมยถือว่าอยู่ในการอุปถัมภ์ของตัวเองตั้งแต่ช่วงเรียนและสจีก็หวังให้ลูกชายตกหลุมรักในความดีและความน่ารักของเมยเข้าสักวัน